สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับทุกคน วันนี้ออยก็จะพาทุกคนมาเลาะทุ่งนานะครับ ช่วงนี้ข้าวก็ออกรวงแล้วนะครับผม นี่มาถึงนาแล้ว เปิดประตูก่อน ประตูไม้นะครับ ทำไว้ที่เถียงนานี่ ฝนก็จะตกนะครับทุกคน ฮึบ มากับรถคู่ใจนะครับ นี่นะครับ สลับกล้องเสร็จเรียบร้อย ฝนกำลังจะตกนะครับ นี่ ทุ่งนา มีน้ำเยอะมากเพราะฝนตก <laughs> ใช่เพราะฝนตกน้ำก็เลยเยอะ เดี๋ยวขออนุญาตเอารถเข้าแป๊บนึงนะครับ โอ้โห ฟ้าร้องแล้ว ฮึบ เข้าไปจอดในเถียงนาน้อยของเรานะครับ โอ้โห ไปครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดู ทุ่งนานะฮะ ข้าวออกรวงเรียบร้อยแล้วนะครับ หญ้าเยอะมาก อันนี้ข้างหลังก็เป็นต้นอันวะซะ <laughs> ต้นน้อยนานะครับผมหรือต้นบักเขียบนั่นเองนะฮะ ข้างหลังนี่เป็นนาของเรานั่นเองนะฮะ วันนี้จะพามาทัวร์ทุ่งนานะครับอุ้ยตัวอะไรนี่ นี่นะครับ มันเข้าไปแล้ว เห็นไหมทุกคน นี่นะครับทุกคนทุ่งนาของเรานั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เนี่ยมันออกรวงหมดแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักเดือน2 เดือนก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ วันนี้ผมพายายมาเลาะทุ่งนานั่นเองนะครับ ก็เลยได้พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับ ท้องทุ่งนาเขียวขจีนั่นเองนะฮะ นี่ผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ข้าวมันออกรวงแล้ว นี่ เป็นเม็ดแล้วนะครับ นี่นะครับ โอ้ต้นสูงอยู่นะครับ ทุกคนตั้งแต่จากข้างล่างเดี๋ยวให้ดูข้างล่าง น้ำเยอะมาก ฝนตกทุกวันเลยนะครับ ช่วงนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคือข้าวอะไร ดูสิทุกคน ว้าว ข้างหลังของผมก็นี่ออกรวงแล้วเหมือนกันนะครับ นี่นะครับทุกคน ปีนี้ข้าวหมดไวนะครับ ได้ซื้อกิน ปกติจะไม่ได้ซื้อกิน ชอบมากได้ยินเสียงนกเสียงเขียดนะครับ อ้าว ปีนี้ข้าวสวยนะครับ ดูสิ เยอะมาก เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูตรงโน้นนะครับ เห็นไหม กล้องไม่โฟกัสตรงโน้นนะครับ อันนั้นเป็นข้าวอะไรสักอย่างนะครับ แต่ยังไม่ออกรวงนะครับ เดี๋ยวเดินไปดู ตรงนี้ ใครที่ยังไม่ได้ดูวิธีการทำนานะครับ สามารถไปชมได้นะครับ ตรงลิงก์ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ ตรงไหนที่ไหนสักแห่ง ที่พามาชมบรรยากาศนี้นะครับ ยายผมมาเลาะทุ่งนาเพื่อจะดูแบบพวกนาเขาเรียกว่าอะไรคันนาเหรอ มันขาดไหมแล้วมันทำให้น้ำแบบมันไหลแรงหรือเปล่ามันคันนามันจะขาดนะครับ พูดไทยตกลาว โอ้ทุกคนดูนี่สิผมจะให้ดู นี่ยืนอยู่นะต้นข้าวนะครับ จะเท่าผมเลย ดูดิ สูงมาก แล้วมันคือแบบนี่ผมยืนอยู่ข้างบนนะครับ จริงๆมันน่าจะเท่ากันเลยแหละถ้าผมลงไปยืนในน้ำข้างล่างตรงเนี้ย ดูสิ โอ้ เดี๋ยวยายมาก่อนนะครับผมจะถามว่าข้าวอันนี้มันคือข้าวอะไรทำไมมันยังไม่ออกนะฮะไม่ออกรวงนั่นเองนะครับ ที่มาเมื่อวานนี้นะครับน้ำมันยังไหลเยอะมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นอินเสิร์ตให้ดูนะครับถ้ามันยังคลิปนั้นมันยังอยู่ ไกลๆตรงนู้นนะครับก็เป็นนาผมเช่นกันนะครับ ตรงนั้นก็เริ่มออกรวงแล้วน่าจะเป็นข้าวพันธุ์เดียวกันกับ ตรงนู้นนะฮะ ตรงเถียงนานะครับก็จะมีต้นมะละกอมีต้นมะขามแล้วก็ต้นน้อยหน่าตรงนู้นนะครับ มีต้นตาลเต็มไปหมดเลย ไกลๆตรงนู้นก็จะเป็นแบบเขื่อนนะครับผมอ่างเก็บน้ำนั่นเองแล้วก็จะมีแบบภูเขาเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูตอนกลับนะครับ นี่ให้ดูต้นข้าวไกลๆนะครับ นี่ อันนี้ยังไม่ออกรวงนะครับผม นี่นะครับมาทุกรอบถ่ายทุกรอบ ต้นตะไคร้นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นต้นมะละกอนั่นเองนะครับ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ นี่นะครับต้นมะขามมีประมาณ 2-3 ต้น 4 ต้นนั่นแหละ1 2 3 4ตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้เป็นต้นน้อยหน่าที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับ ออกลูกเยอะมากแต่ยายเก็บไปหมดแล้ว นี่นะครับต้นมะขามอีกอันหนึ่งนี่ต้นดอกแคทุกคน ที่เราเดินไปก็คือเมื่อกี้เราเดินไปตรงนู้นกับตรงนู้นนะครับ ผมจะพามาดูข้างหลังตรงนี้ บรรยากาศแบบ ภูเขานั่นเองนะครับแล้วผมจะพาเดินไปตรงนู้น ที่เป็น คลองนะครับผม น้ำไหลแรงมาก นี่นะครับเป็นบรรยากาศริมทางนะครับผมที่ผมจะพาเดินไปตรงคลองนะครับ ลมแรงมากทุกคนเพราะฝนจะตกแล้ว ผมจะรีบพาไปดูแล้วก็จะรีบกลับนะครับ ได้ยินเสียงน้ำไหมครับ มันจะมืดๆนิดนึงนะครับเพราะแสงมันไม่ค่อยดีนะครับ ฝนใกล้มาแล้ว มาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ว้าว นี่นะครับน้ำก็จะไหลมาแล้วก็จะผ่าน เข้าไปในนี้นะครับตรงใต้คลองตรงนี้นะครับ ดู มืดขนาดไหนนะครับถามใจดู ตกทุกวันแบบไม่พักเลยนะฮะ มืดตื้อๆ เสร็จแล้วก็จะไหล มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับดูฝั่งนี้เห็นชัดเลยแบบโอ้โห ทุกคนได้ยินเสียง อันนี้เป็นต้นเตยนะครับผม ถ้าฝนตกหนักๆนะครับก็จะมีคนมาตกปลาตรงนี้นะครับ ที่บ้านผมเรียกว่ามายอสะดุ้งนะครับ พาไปดูทุ่งนาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นนาของเรานั่นเอง เห็นไหมครับคุณยายอยู่ตรงนู้น นั่นไง <laughs> เกลียดเล็บมาก นี่นะครับนาของเรา ยาวไปถึงตรงนู้น อันนี้เป็นเสาไฟของวัดนะครับที่ต่อมาจากหมู่บ้านนะครับต่อมาเองนะครับผม ยาวมาเลย ทุกคนเห็นภูเขาไหมนู่นไกลๆนะครับ น้ำนะครับที่ไหลมาจากแบบภูเขาก็จะไหลลงมาเรื่อยๆลงมาตรงนี้แล้วก็ไปตรงที่คลองตรงนู้นแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับคลองที่เราพาไปดูเมื่อกี้ น้ำมันเริ่มลดแล้วนะครับ มาลุ้นว่าจะตกไหม โอ้ทุกคนมันยังไหลอยู่นะครับ โอ้ได้ยินเสียงปลากระโดดด้วยเมื่อกี้ ยายไปแล้ว มืดมาอะไรอีเบะพุ่นนะ นี่นะครับ มันก็ไหลไป ถ้าตกอีกนี้แบบท่วมแน่ตรงเนี้ย เพราะสระปลาก็คือท่วมแบบล้นแล้วนะครับที่บ้าน ทุ่งนาของเราอีกนะครับ ฝั่งนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ดอกแคกำลังออกดอกนะครับ ยายบอกนะครับ ตรงนี้เป็นข้าวกขอนะครับ ที่ออกรวงไปเมื่อกี้นี้ก็คือข้าวดอนั่นเองนะฮะ โอ้ เล่นเล่นเล่น เบ๊บ้องไหนมันรู้บ้องนี้บ่
จักหาอยู่ เบิ่งทางซ้ายอยู่พุ้นละ ถ้ามันไหลซ้ายแล้ว มันอันนี้บ่ได้ไหล
เมื่อวานหรือเมื่อซืนนะ คือยังได้อันยินเสียงมันไหล มื้อนี้คือบ่ได้เห็นไหล มืดมากครับกล้อง
บ่มี ฝนตกแล้วมันก็น้ำมันก็แห้งนะ ซึมน้ำ
มันสิออกเดือนใดสันข้าวอันนี้
โอ้ เดือนหน้าก็ตก ตุลาก็ตก
เกี่ยวไล่เลี่ยกันนั่นเนาะ
อันนี้ก็ปลายตุลาก็ได้เกี่ยว
อันนี้ปลายตุลานะครับ จะได้เกี่ยวแล้ว โอ้ หญ้าเยอะมาก ขออนุญาตไม่ตามไปนะครับ ว้าว อยู่ต้องใส่รองเท้ามานะฮะ โหทุกคนต้นข้าวดอนะครับ ใหญ่มาก เอ้ยไม่ใช่ข้าวอะไรนะข้าวกอขอนะครับ โอ้โห ดูดิ แต่จะมีป่าอยู่บ่เนาะทางใน คุณเห็นอะไรไหมครับ ไม่มี แต่ฝนตกทุกวันเลยนะฮะ สูงมาก เข้าคนเลย กล้องมัวไม่ไหว ลมโชยมาแล้ว ฝนก็มาเรื่อยๆแล้วนะครับ ดูนี่ มืดมา แต่ยังไม่ตกนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ออนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากลับบ้านไปก่อนแล้วนะครับฝนตกแล้วบ๊ายบาย